สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันในช่อง NongChokun ตัวน้อยก็ได้เอง วันนี้ก็จะมาเล่น Yanderesimulator นะ วันนี้ก็แบบว่าอันเนี้ยคือในมือถือเลย เออมันคล้ายๆนะ อืม คล้ายๆ อันเนี้ย อันนี้ภาคลูกนะ มันมีภาคแม่กันด้วยนะ ทุกคนสามารถกดตรงนี้นะ นี่ มีภาคแม่ เดี๋ยวเราจะเลือกภาคลูกก่อนนะ ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลย อืม เมื่อเรามาอยู่หน้าห้องแล้วเนี่ย คือเราแบบออกหน้าบ้านได้ เฮ้ย โอเค อุ๊ย ไปห้องใต้ดินไม่ได้ว่ะ อันนี้ไป อุ๊ย ไปได้ อันนี้ไปได้ทุกคนเห็นไหม ไปได้ อันนี้สวน อ่ะ แล้วเรา โอ้โห โอเค แล้วก็ไป ไปโรงเรียนกันเลยฮะ มีเมืองด้วยนะ เออ เราว่ากดเมืองไม่ได้ งั้น เรา เราไปกันดีกว่า ไปแค่โรงเรียนก็พอ นะ เพราะว่าเมืองอาจจะไม่มีนะ อืม โอเค เมื่อเราแบบมาแล้วเนี่ย อันนี้เราจะมารีวิวนะ อืม ว่าแบบมันเหมือนสมจริงหรือแบบ เออ ไม่ผ่าน ผ่านหรือก็ไม่ผ่านแหละ ว่าแบบเหมือนคอมจริงหรือเปล่า อืม ถ้าไม่เหมือนแบบเนี้ย คือจะแบบว่า อืม จะคิดยังไงดีนะ ก็คิดไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาวิมีด <laughs> เราเอามีดได้ ซ่อนได้ นี่ซ่อนได้ ทุกคนเราจะบอกว่า เออ ตอนคลิปวิดีโอคนอื่นเนี่ยเขาเล่นแบบนี้อ่ะ เออ กด กดตรงนี้ นี่ไงทุกคนเห็นไหม ถ้าเรากดไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการขำ นี่ไง นี่ไงการขำ ถ้าเรากดค้างไว้ อุ๊ย อันนี้ดีเลยนะ เดี๋ยวเราถ้าเกิดว่าเรากดอันนี้ล่ะ เออ กด พวกความวิ่งเร็วไม่มีการถ่ายรูปซะด้วย คือกดความเร็วเนี่ยจะเป็นตรงนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราจะกด อุ๊ย อันนี้คือแบบว่าดีมากเลย เพื่อเป็นการความเร็วมาก เหมือนสมจริงเลยอะทุกคน สมจริงอะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ในคำอธิบายนะ ถ้าทุกคนชอบเกมนี้อะ ถ้าทุกคนชอบเกมนี้กดติดตามกดไลค์ กด กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ อืม กดติดตามด้วย อ่ะ อุ๊ย เอ๊ะ เดี๋ยว อาวุธหาย อ้าว อ้าว เฮ้ย มัน มันไปไหน อ๋อ คือเรารู้แล้วทุกคน เพราะว่าดูจากคลิปคนอื่นแล้วเนี่ย ให้เรากดตรงนี้ นี่ไง อาวุธมาแล้ว คือเราสามารถซ่อนได้ตรงนี้ อืม นี่ซ่อนแล้ว เหมือนสมจริงอะทุกคน เหมือน สองพันยี่สิบห้า เลย งั้นเราก็สามารถสู้กับ อิสกอยได้ โอเค อุ๊ย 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 เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรแบบๆวะ ไม่มีอะไรมั้ง โอเค ไม่มีอะไรเนาะ เออ เดี๋ยวเราจะทำการจัดการสภา อ่ะ จัดการสภาแบบนี้เลย คือ ทุกคนทำไมเราถึงจัดการสภาแบบว่า เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ทำไมถึง เอามีด เอาไว้ตรงเนี้ย แบบว่าคือเราจะฆ่าสภาง่ายๆนะ โอเค แล้วก็ซ่อนดีกว่า โอเค แล้วเราก็หยิบ ซ่อนตรงนี้เลย โอเค เราสามารถหยิบได้นะ หยิบได้ มี มีอาวุธหลายอันเลย ก็ถือว่าดีนะ ทุกคน ถือว่าดี ให้เรากดตรงนี้ อืม โอเค มีการถังด้วยนะ คือมีคนบอกว่าเรา มันสามารถช็อต ช็อต เออ ช็อตได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป นี่ไงทุกคนเห็นไหม คือตรงเนี้ย เออ แบตเตอรี่ อืม เพื่อเป็นการช็อต เราสามารถกดตรงนี้ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว ไม่ใช่เหรอ เออ คืออะไรอ่ะ จะรู้ไหมนี่ คืออะไรหรือ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ เออ ทุกคนก็ตกใจกันหมดเลย ทำต่อ กดตรงไหนนะ กดตรงนี้ อืม ฉลาด ไม่ คืออันนี้ไม่ฉลาด โอเค แล้วก็ เอ้ย มัน มันตกใจแล้วทำไงอ่ะ คือกด กดตรงไหน กดตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ว่ะ อ่า อีกแล้ว โอเค เอ่อ อ้าว เอาค้าง เอา อีบ้า ค้างเลย <laughs> ค้างเลยจ้ะ ค้างจ้ะ รู้ไหม มันค้าง โอเค เดี๋ยว เอาใหม่ เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค กลับมาเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราจะทำกัน อุ๊ย วิ่งไม่ได้อะ โอเค คืออันนี้มาใหม่ เนาะ เดี๋ยวเราสาดน้ำทั้งสองคนเลยเนาะ อืม โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชิป โอ้ยไม่ต้องคุยจ้ะ เดี๋ยวก็ตายแล้ว เข้าใจ เดี๋ยวก็ตายแล้วจ้ะ อืม เดี๋ยวก็ตายแล้วจ้ะ ไม่ต้องคุย เดี๋ยวเจอ นี่ แล้วก็ปื้อ อ่ะ อ่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวเอาลงไงจ๊ะ อ่า อ่า มีคนตกใจเยอะมากค่ะ โอ้ตายแล้ว โอ้ โอ้ตาย อ่า ไม่ได้ ไม่ผ่าน เดี๋ยวก็นานอะไรดูบดิสโกยอิสกบิดีทอยเลตกีสกีบิดีโอ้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 ตกใจไปเลยจ้า ไม่กลัวอยู่แล้วจ้า โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะ อืม กดแชร์ ถ้าทุกคนแบบไม่อยากกดแชร์ กดไลค์แทนก็ได้ เออ ไม่กดไลค์ไม่กดติดตามก็เรื่องของแก เออ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ